กาเบรียล เชซุส อเล็กซานเดอร์ ชินเชนโก จากส่วนเกินสู่การเติมเต็มอาจพาอาร์เซนอลกลับสู่ความยิ่งใหญ่ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก่อนจะไปรับชมคลิป อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้พวกเราฟุตบอลเวิลด์คลาสกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ หนึ่งในเรื่องที่น่าเหลือเชื่อที่สุดในการชิงแชมป์ถ้วยพรีเมียร์ลีกประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม คืออาร์เซนอลทีมจ่าฝูงภายใต้การนำทัพของมิเกล อาร์เตต้ากุนซือชาวสเปน ต้องพึ่งพาสองอดีตผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างกาเบรียล เจซุสและอเล็กซานเดอร์ ชินเชนโกในการเป็นกระดูกสันหลังของทีมเพื่อลุ้นแชมป์ เชซุสและชินเชนโกย้ายมาจากแมนเชสเตอร์ซิตี้มาเล่นให้กับอาร์เซนอลเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาด้วยค่าตัวรวมกัน เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์ โดยหัวหอกบราซิลและแบ็กซ้ายทีมชาติยูเครนช่วยกันผนึกกำลังทำให้ปืนใหญ่มีลุ้นคว้าแชมป์ลีกครั้งแรกนับตั้งแต่ปี สองพันสาม เจซุสเข้ามาเติมเต็มบทบาทกองหน้าหมายเลขเก้าส่วนชินเชนโก้เข้ามาอุดรอยรั่วทางแนวรับฝั่งซ้ายรวมถึงแดนกลางในบางเกมซึ่งทำให้ทีมของอาร์เตต้ามีการเล่นที่สมดุลมากขึ้นและมีความแข็งแกร่งมากกว่าเดิมสำหรับเจซุสแม้จะโชคร้ายได้รับบาดเจ็บจนต้องพักยาวไปนานกว่า สาม เดือนแต่ตอนนี้เจ้าตัวกลับมาฟิตแบบสมบูรณ์แล้วและดูเหมือนว่าฟอร์มการเล่นอันร้อนแรงจะไม่ได้หลุดหายไปเลยขณะที่ชินเชนโก้ที่ได้รับบาดเจ็บขาหนีบและไม่ได้ลงเล่นในเกมล่าสุดที่เสมอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ด สองประตูต่อสอง นั้นก็มีบทบาทนอกสนามอย่างมากในการให้คำแนะนำเพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆในเวลานี้อาร์เซนอลของอาร์เตต้ากำลังเผชิญบททดสอบอย่างหนักหลังจากในสองเกมล่าสุดนั้นพวกเขาไม่สามารถเอาชนะลิเวอร์พูลและเวสต์แฮมได้เลยทั้งที่ได้ประตูขึ้นนำไปก่อนโดยบรรดากูรูเริ่มมองว่าปืนใหญ่มีโอกาสจะหลุดฟอร์มจนโดนแมนซิตี้แซงในท้ายที่สุดอย่างไรก็ตามการที่มีนักเตะที่มีประสบการณ์ลุ้นแชมป์อย่างเชซุสและชินเชนโกอยู่ในทีมนั้นก็ส่งผลกระทบในเชิงบวกต่อสภาพจิตใจนักเตะอาร์เซนอลคนอื่นๆได้เช่นเดียวกันเนื่องจากทั้งคู่รู้ดีว่าควรทำอย่างไรเมื่ออยู่ในสถานการณ์ที่กดดัน เชซุสและเชนเชนโกเป็นแรงผลักดันที่ยอดเยี่ยมในห้องแต่งตัวและบทบาทของพวกเขาตลอดทั้งฤดูกาลที่ผ่านมาก็คือส่วนสำคัญในการตัดสินว่าพลพรรคเดอะกันเนอร์จะประสบความสำเร็จหรือความล้มเหลวขณะเดียวกันปัญหาที่ชัดเจนที่สุดของอาร์เซนอลในตอนนี้คือเกมรับที่ไม่สามารถเก็บคลีนชีทได้สี่เกมติดต่อกันซึ่งปัจจัยหลักเกิดขึ้นจากที่วิลเลียมซาลิบาเซนเตอร์แบ็กทีมชาติฝรั่งเศสวัย ยี่สิบสอง ปีที่เป็นคีย์แมนมาตลอดนั้นได้รับบาดเจ็บไม่สามารถลงช่วยทีมได้นอกจากนี้ผู้เล่นตัวหลักในเกมรุกอย่างบูกโยซาก้าปีกดาวรุ่งชาวอังกฤษกำลังฟอร์มตกอย่างหนักหลังทำได้แค่หนึ่งประตูกับอีกสองแอสซิสต์จากการลงสนามแปดเกมล่าสุดรวมถึงการพลาดจุดโทษในเกมนัดที่ผ่านมากับเวสต์แฮมยูไนเต็ด เมื่อมองมาที่คู่แข่งสำคัญอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเป๊ป กูเดลล่านายใหญ่ชาวสเปน ผลงานกำลังเข้าฝักสุดๆ หลังเดินหน้าเก็บชัยชนะมาแล้ว สิบ เกมรวมทุกรายการ ซึ่งทำให้อาร์เซนอลต้องเรียกสติของตัวเองกลับมาโดยเร็วที่สุด และนักเตะอย่างกาเบรียลเจซุสและซินเชนโกต้องใช้ประสบการณ์ของตัวเองให้เป็นประโยชน์ หากอาร์เซนอลเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันในเกมต่อไปได้นั้น พวกเขาจะทิ้งห่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป เจ็ด คะแนน แต่แข่งมากกว่า สอง นัด ซึ่งเรือใบสีฟ้าไม่มีเกมลีกให้แข่งขัน เนื่องจากต้องทำศึก เอฟ เอ คัพรอบรองชนะเลิศกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด บางทีการลงเล่นก่อนและมีแต้มนำห่างก็อาจจะทำให้อาร์เซนอลคลายความกดดันได้บ้างก่อนเกมตัดสินแชมป์ที่จะออกไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้ ซึ่งอาจจะเป็นเกมที่เชซุสและเชนเชนโกแสดงให้เห็นว่าพวกเขายังมีคุณภาพมากพอในการพาทีมเป็นแชมป์ สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้พวกเราฟุตบอลเวิลด์คลาสกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ